พาชมองุ่นทำไวน์นะคะ เขาปลูกเพื่อทำไวน์ด้วยค่ะเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆทุกท่าน <laughs> มามื้อนี้ยายศิริพรสิพา มาชมองุ่นเด้อค่ะเด้อหลังจากที่ ชมมีคลิปหนึ่งที่เฮ็ดให้เบิ่งแล้วที่มันกำลังเป็นดอกเนาะค่ะเนาะ กะเวลาผ่านไปได้เดือนกว่าๆก็เริ่มสิสุกแล้วพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวอัน เอาสิเก็บไปก่อนเดี๋ยวสิบ่ได้เบิ่ง <laughs> วันหยุดก็เลยไปหาซื้อของเลยมาแวะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับคนนั่นชีวิตในฝรั่งเศสชาวชาวเกษตรกรของฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะเขาปลูกไว้กันมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ มาชมกันนำกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ไว้ เอ่อองุ่นองุ่นดำเด้อค่ะเด้อเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดไวน์เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวลูกหยาบยางอยู่พี่น้องเบิ่ง ดกดก นี่แหละค่ะเอ่อเริ่มสิ้นเดือน เริ่มหนานี่แล้วเพิ่นเริ่มเก็บแล้วเด้อค่ะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วค่ะเด้ออีกบ่กี่นี่เพิ่นก็เก็บไปแล้วค่ะพุ่นน่ะเห็นบ่ดกบ่ งามบ่ ดกหลายค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นมันอยู่ในอัน มันอยู่ในอัน มันอยู่ในอันอันพวงต้นมันเห็นบ่ว่ะ ใบมันปกพี่น้องมึงดูค่ะดกดกจ้ะพี่น้องจ๋า ว่ะอยู่ใต้อัน <laughs> อยู่ใต้งานอยู่ใต้พวงมันอันใบมันท่วมพี่น้อง พุ่นน่ะเบิ่งดูค่ะ สะออนบ่จ้ะ งามๆเลยพี่น้อง นี่แหละคือ ชาวอันฝรั่งเศสเขาปลูก ปลูกองุ่นไว้ทำไว้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะนี่แหละก็ได้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นะคะผลเพิ่นสวนนี้เพิ่นบ่ได้เกี่ยวเด้อค่ะเด้อ ใบมันเริ่มใบมันเริ่มมัน หลายคัก เนาะค่ะเนาะ ใบหลายมันกระปกพี่น้องค่ะ นะคะคุณน่ะ ดกดก ใบ ใบมันท่วมพี่น้อง ใบมันท่วมนะคะงามบ่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ ชาวเกษตรกร ของฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะยายศิริพรพาชมเนาะค่ะเนาะ อีกบ่กี่มื้อกับแปลนจังปังแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะพาชมเนาะค่ะเนาะ เป็นจังใดชอบบ่ <laughs> นี่แหละชาวเกษตรกรของชาวฝรั่งเศสเขาจะปลูกไว้ไว้ทำไว้เนาะค่ะเนาะเออปลูกองุ่นไว้ทำไว้บ่ผิดบ่ถูก จังใดก็ขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะที่มาชมคลิปของยายศิริพรทุกยอดวิว ทุกคอมเมนต์ อาจจะคอมเมนต์มั่งว่าคอมเมนต์ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุก subscribe ก็อย่าลืม ชอบก็กดไลค์กด subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อสิได้ ติดตามชีวิตในฝรั่งเศสของยายศิริพรเนาะค่ะเนาะว่าสิพาไปเฮ็ดหยังแหน่ มื้อนี้บ่ฮ้อนปานใดพี่น้องบด เป็นบดบดคือจังฝนที่ตกนี่ล่ะ <laughs> คือจังฝนที่ตกนี่ล่ะก็เลยออกมาหาซื้อของ ซื้อผักซื้อหยังนะคะเนาะก็เลยจอดจอดข้างทางไทยบักองุ่นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่แหละชีวิตของชาวเกษตร เกษตรกรชาวฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะของคนฝรั่งเศสนะคะ นี่แหละโอเคเนาะค่ะเนาะแต่ซ้ำนี่แหละขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม นั่นแหละเป็นกำลังใจให้กันเดี๋ยวสิพาชมท้องฟ้าบรรยากาศครึ้มๆฝนที่ตกแล้วจ้ะเด้อ คุณน่ะเพื่อนๆพี่น้อง เมฆมาเป็นบางส่วนแล้วเด้อค่ะเด้อ คือสิตกไว้ๆนี่แหละคือพุ่นล่ะดำแหล่ปื้อๆมา <laughs> อากาศเอ้าค่ะเอ้าคือฝนที่ตกนี่แหละเห็ดก็เริ่มออกแล้วเด้อค่ะเด้อเห็ดก็เริ่มเห็ดทุ่มที่เขากินบ่ได้ก็เริ่มออกแล้วนะคะ เมฆหนามาเป็นบางส่วนแล้วนะคะทุกคนอาจสิตกไว้ๆนี่แหละค่ะเด้อ นั่นล่ะพาชมองุ่นพาชมท้องฟ้าฝนที่ตกได้ก็สิไปแล้วโอเค <laughs> คลิปนี้ก็บ่เฮ็ดคิดบ่เฮ็ดยาวดอกสี่ห้านาทีก็ว่าไป ฝาก เลี้ยงงัวน้อยให้นำแน่เด้อ <laughs> ไปแล้วค่ะเออคลิปก็อาจสิลงช้าแน่เพราะว่าเน็ตบ้านบ่ทันได้ใช้ได้เด้อค่ะเด้อเน็ตบ้านใช้บ่ได้ก็เลยอั่น เฮ็ดคลิปไว้ไปลงยามเน็ตได้พุ่นละ โอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะเลิฟๆทุกคนเด้อค่ะเด้อเลิฟๆ